น้องเขาขับรถมาเขาถัดเขาเขาทักไลน์มา
อ่าว่า
ว่าเขาอยากได้รถ
เขาอยากได้รถ
เขาทำงานคือขับแกร็บขับเขาเรียกอะไร
ก็คือเป็นไรเดอร์
ใช่พี่เป็นไรเดอร์ครับ
นะเป็นไรเดอร์ แล้ววันนี้อยากได้รถรุ่นไหนพี่
ผมอยากได้ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์
ซี บี อาร์หกห้า
สี่เก้าห้า
ใช่
ศูนย์อ่ะ
ศูนย์ท้ายตอนตอนนี้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่
ประมาณหมื่นห้าโดยเฉลี่ยพี่
หมื่นห้าโดยเฉลี่ยซื้อได้
ใช่
หมื่นห้าซื้อได้
ทำงานมาทำงานมากี่ปีแล้ว
อ่าสองปีแล้วพี่
สองปีสบาย
โอ้โห สบาย
ปีเดียวก็ผ่านแล้ว
ปีเดียวก็ได้
ได้จริงเหรอพี่
อ่ะใช่ครับผม
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวพาไปดู
อยากได้รุ่นไหนล่ะพี่
อันนี้คือเขาขับอะไรนะขับ
ขับ ขับ
ไลน์แมนไลน์แมน
อ่าขับไลน์แมน นี่เลย อันนี้เลียวๆเลย วันนี้พามาแนะนำครับสำหรับท่านใดครับ ประกอบอาชีพไรเดอร์นะ
นี่ครับประมาณนี้ ซี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ อันนี้ก็จะเป็นตัว F ก็จะถูกลงมาหน่อย
อ่ะ ชอบแบบไหน
แต่อันนี้แต่อันนี้ก็จะดาวน้อยเพราะผ่านเงินหมื่นห้าก็ผ่านง่ายสบายเลย ไม่ต้องใช้คนค้ำ
ไม่ต้องใช้
เอาง่ายๆคืออะไรนะขับโรบินฮูดขับวินขับวินซื้อได้ปะ
ได้ครับ
ขับได้ขับวินก็ซื้อได้ใช่
อ่ะ
แต่อันนี้ก็ลองเดี๋ยวก็ต้องเอ่อต้องใช้น้องก็ต้องใช้เอกสารเอกสารอะไรบ้าง
เตรียม อ่ะ เอกสารไม่ยากเลยครับ เอกสารที่พี่ลงทะเบียนกับแพลตฟอร์มของพี่นะ
อ่า อ่า
จะ Grab ไลน์ แมน ฟู้ดแพนด้า โรบินฮูดได้หมดเลยนะพี่
แล้วที่สำคัญก็ใช้ statement ย้อนหลังหกเดือนสำหรับประชาชนทะเบียนบ้านตามที่พี่ไลน์ไปบอกแล้ว
อ่า อ่าแค่นั้นเลย
ก็จะเอกสารประมาณนี้ก็ลองยื่นดู
ถ้ามาที่ร้านไม่ต้องทำเรื่องจองด้วย
อ่า
มายื่นเอกสารรอเรื่องผ่านรับรถได้เลยพี่
โอเค
นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ